ใส่เลยครับ โอ้โห สุดยอดครับ
ไฟลุกไปเลย
แทบจะเผาร้านเลยนะครับเนี่ย
เอ
ชูรสเราไม่ใส่แล้วก็ซอส ซอสปรุงรสซอสฝาเขียวครับ
เอาแบบไปแห้งเรียงเม็ดเลยนะครับ
ครับผม ผมผัดให้แห้ง
ครับ นี่ สวัสดีครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมอยู่ที่ตลาดมั่นคงมหาชัยนะครับ จังหวัดสมุทรสาครนะครับ วันนี้เราจะมาแนะนำนะครับ ร้านนี้เป็นร้าน หมี่กระเฉดกุ้งสดนะครับกับข้าวผัดปูนะครับ เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศข้างในร้านกันนะครับ นี่อันนี้เป็นหมี่หมี่กระเฉดนะครับ ครับผม อันนี้กล่องละห้าสิบเหรอครับ
มีสามสิบกับห้าสิบ
อ๋อมีสองราคานะครับมีราคา สามสิบกับห้าสิบนะครับ อันนี้ข้าวผัดปูนะครับ ข้าวผัดปูขายไงครับข้าวผัดปู
เหมือนกันค่ะห้าสิบสามสิบเหมือนกัน
อ่าอันนี้ห้าสิบอันนี้สามสิบนะครับอ๋อ นี่ครับ
สารกลางเขาสั่งบ่อยนะ
โอ้ครับผม อันนี้เป็นพริกน้ำปลานะครับ
ใช่ค่ะ
พริกน้ำปลา
มีน้ำปลาจะใช้พริกขี้หนู
มีต้นหอม ครับผม อืมนี่พริกน้ำปลานะครับ
ข้าวผัดปูพริกน้ำปลาข้าวผัดปู
ครับอืมข้าวผัดปู ข้างด้านนี้เป็นปูนะครับ ร้านนี้ไม่ธรรมดานะครับผัด ครั้งละสองกระทะเลยนะครับ ทางทางร้านนี้มีวันหยุดไหมครับ
ตลาดหยุดวันอาทิตย์ค่ะ
อ๋อขายขายจันทร์ถึงเสาร์ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ครับขายกี่โมงถึงกี่โมงนะครับ
ก็ตลาดเปิดบ่ายโมงบ่ายสองก็ตั้งร้านได้เลยนะคะถึงสองทุ่ม
อ่า บ่ายสองถึงสองทุ่มนะครับ
ใช่
ครับผม ขายจันทร์ถึงเสาร์นะฮะ ผม
ตลาดจะหยุดทุกวันอาทิตย์นะคะ
ครับ ตลาดที่หยุดหยุดทุกวันอาทิตย์นะครับ
ใช่ค่ะ
ของกินเยอะมากครับตลาดนี้นะครับ
ไข่แล้วก็
สวัสดีครับ
อ่าสวัสดีครับผม อันนี้เป็นเมนูละ
มาใหม่นิดนึง
ไก่กระเทียมผักค่ะ
อันนี้หมี่หมี่กระเฉดกุ้งสดครับ
เมนูอะไรนะฮะ มีกระเฉดกุ้งสดนะครับโอ้ นี่ครับบุกร้านเลยครับ ทางด้านนู้นเป็นข้าวผัดปูนะครับ
ครับผมมาด้านนู้นข้าวผัด
ขายจันทร์ถึงเสาร์ค่ะ
นี่ครับอันนี้ข้าวผัดปูนะฮะ
ที่แห้ง
อ๋อมีสุกี้แห้งด้วยนะฮะ
ที่แห้งครับที่แห้ง
ก็บ่ายโมงก็เริ่มตั้งร้านได้
ครับ
ช้าถึงสองทุ่ม
ครับผม
แต่ตอนนี้ผัดไม่ทัน
ครับโอ้ยังผัดยังผัดไม่ทันนะครับ นี่ครับหมี่กระเฉดกุ้งสดนะครับ
ได้ครับ
เมนูนี้
ไว้แป๊บนึงครับ
ครับ อบไปก่อนนะครับ
อบไปก่อนครับ
โอ้ ใส่ใส่อะไรไปครับวันนี้
อ่าเป็นน้ำสต๊อกครับ
น้ำสต๊อกนะครับ
อ่าน้ำสต๊อกไก่
โอ้ ครับผม
ก็ผัดครั้งหนึ่งก็ประมาณแปดกล่อง
แปดกล่อง
ครับผมแปดกล่อง
โอ้ใช้ใช้เส้นวันละกี่กิโลครับ
เส้นเหรอเส้นประมาณวันหนึ่งสามสามตั้งครับสามตั้ง
ครับ สามตั้งนะครับ
มีสามตั้งครับ
โอ้เส้นวันเส้นวันละสามตั้งนะครับ
ครับผมเส้นหมี่ไวๆ
ครับผม
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วนะครับ
เขาบอกว่าถ้าไม่ได้กินหมี่กระเฉดมาไม่ถึงตลาดมั่นคงนะคะ
เดี๋ยวลองดูกระทะใหม่
เข้าได้ไหม
อันนี้เสร็จแล้วนะครับ ร้อนๆเลยครับ น่ารับประทานครับครับ
ใส่นิดนึงไฟไฟมันจะแรง
ใส่เลยครับ โอ้โหสุดยอดครับ แทบจะเผาร้านเลยนะครับเนี่ย <laughs> สุดยอดมากครับ
ไฟแรงมันจะหอมหอมนะไฟไฟแรงมันจะหอม
ไฟแรงแทบจะเผาร้านเลยครับ
เมื่อก่อนผัดเตาเดียวตอนนี้ไม่ทัน
ครับ ผัดเตาเดียวไม่ทันนะครับ ต้องสองเตานะครับ
ผมจะชอบชอบกระเทียมครับกระเทียมแก้มกระเทียม
ครับ โอ้ ใส่กระเทียมเข้าไปนะครับ
แล้วก็ตามด้วยพริก
ครับใส่พริกเข้าไป นะครับ เพิ่มความเผ็ดนะครับ
ครับ
นี่นะครับ
พริกจะประมาณนี้
ครับ ได้กี่กล่องนะครับอันนี้
วันนี้เหรอครับ
ครับ
วันนี้ก็ได้หมี่ไปประมาณสองตั้งแล้ว
สองตั้งแล้วนะครับ
ประมาณสองตั้งเนี่ยตั้งขนาดนี้
สองตั้งนี่นะฮะ
ครับบางวันก็สี่ตั้ง
โอ้โห
บางวันก็ผัดถึงสี่ตั้ง แช่หมี่ทีละ
อ๋อ
ทีละครึ่งลูก
ครับ
พอแช่แช่เยอะแล้วบางทีเดี๋ยวมันใช้ไม่ทันแล้วมัน
อันนี้มันกี่โลครับอันนี้
อันนี้เหรอครับอันนี้มันสองร้อยเอ้ยสองพันเจ็ดร้อย
ครับ สองพัน สองพันเจ็ดร้อยกรัมนะ
ก็เท่ากับเกือบสามโลครับ
สองโลเจ็ดนะครับ
ใช่
ครับประมาณสองโลเจ็ดใช้สี่ ใช้สี่ตั้งนะครับ
ประมาณวันสามถึงสี่ตั้ง
ครับ ครับตามสี่ตั้งเลยนะครับก็ โอ้เยอะอยู่นะครับ
สามกล่องสามกล่อง เดี๋ยวเราปรุง มีข้างหลังเสร็จแล้วนะ แล้วรอมันเดือดแป๊บนึงแล้วเราก็จะใส่หมี่
ครับ ใส่ใส่เส้นนะครับ
ครับผม
เติมน้ำสต๊อกนะครับลงไป
ครับ ตามสต๊อกไก่
สต๊อกไก่นะครับ
เราก็ตามสูตรนะหมี่เราก็ใส่ประมาณเนี้ย
อันนี้ ตามสูตรครับ ครับ
ตวงใส่ เพราะว่าผมผัดผมไม่เคยชิม
ครับ
มันจะโอเคเลยตามสูตรเป๊ะๆ
ตามสูตรเลยนะครับ
ครับ
ความชำนาญนะครับส่วนตัวนะครับ
อ่าใช่
นี่
เมื่อก่อนก็เปิดเปิดเป็นร้านอาหารอยู่เปิดซีฟู้ดอยู่แถว เอ่อ อะไรถนน อะไรที่ เอ่อบางขุนเทียนชายทะเล
บางขุนเทียนนะครับ
ใช่ก็มาโดนโควิดกันเลยเนี่ยมาขายอย่างนี้ก็โอเค
โอ้ ครับ คนเลยมาขายอย่างนี้แทนนะ
เมื่อก่อนก็เลี้ยงลูกน้องเยอะ
ครับ ครับ
ตอนนี้ก็ทำกันแค่นี้สองคนสามคน
โอ้ ครับผม
ก็พอได้ เพราะตลาดมีคนค่อนข้างเดินเยอะ
ครับ อย่างน้อยก็คนก็เดินเยอะนะครับตลาดเนาะ
ใช่ใช่
มันมันไม่เหมือนกับร้านนะครับ
อันนี้นี่เราจะน็อกน็อกน้ำเย็นไว้ ลวกแล้วก็น็อกน้ำเย็น
ลวก ลวกแล้วก็นอกน้ำเย็นไว้นะครับโอ
ใช่ครับมัน้จะ มันจะทำให้ผักกรอบ
ครับ นี่ครับ นี่ครับใส่ผักกระเฉดไว้นะครับ
ลวกไว้แป๊บหนึ่ง
แล้วก็ เติมน้ำนะครับแล้วก็อบไปนะครับ
อบไว้แป๊บหนึ่ง
แป๊บหนึ่งนะครับ
โอเคครับเรียบร้อย ก็ พวก หมี่กระเฉดนี่จะค่อนข้างรสจัดนิดนึงจะใส่พริกเยอะ
ครับ โอ้รสจัดนะ
คนชอบคนชอบพริกกับกระเทียม
ครับ
อ่าคนชอบพริกกับกระเทียม
ลูก ลูกค้าชอบรสจัดหน่อยนะครับ
ใช่
โอ้นี่นะครับ
แล้วผัดรสรสไม่จัดแล้วขายไม่ออก
ครับผมโอ้สีสันน่ารับประทานมากครับผม
คือรสเราไม่ใส่แล้วก็ซอส ซอสปรุงรสซอสฝาเขียวครับ
วิธีการผัดข้าวผัดนะครับ ก็ใส่ใส่น้ำมันเข้าไปนะครับ
ครับผมเราจะ คือเหมือนกับล้างกระทะก่อนด้วยน้ำมันครับมันจะได้ไม่ติดกระทะ
ยังไม่ติดกระทะนะครับ ใช้น้ำมันเคลือบเคลือบกระทะก่อนนะครับ
ใช่
ไข่สองฟองนะครับ ลงไป
พอพอแห้งตึงๆแล้วก็ใส่ข้าว
ใส่ข้าวเข้าไปนะครับข้าวที่ ข้าวที่ปรุงไว้นะครับลงไป
ไฟนี่ต้องเร่ง
ครับ
เร่งไฟบ่อยๆ ถ้าไม่งั้นถ้าแรงเกินไปมันก็จะติดกระทะ
ติดกระทะอยู่นะครับถ้าแรงเกินไปนะครับ
ใช่ แล้วเราใส่เนื้อปูครับ
ก็ใส่เนื้อปูลงไปนะครับ
ใส่เนื้อปูลงไปผัด
เนื้อปูนี่เป็นเนื้อส่วนไหนครับ
จะเป็นอกครับ
อก
หน้าอก
อกหน้าอกปูนะครับ
ครับผม
ใส่หน้าอกปูลงไป ข้าวผัดปูก็มีสองราคานะครับ
ครับผมสามสิบกับห้าสิบ
สามสิบกับห้าสิบนะครับ
ใช่
ครับฮัลโหลครับ อ๋อจะจะทำได้ไหมรอรอห้านาทีได้ไหมห้านาที รอรอ อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมเดินไปเลยนะเดี๋ยวเดินไปรอแป๊บนะ เออโอเคครับ
พริกไทยหน่อยครับ
ใส่พริกไทยนะครับลงไปนะครับ ปึ๊บ เอาแบบไปแห้งเรียงเม็ดเลยนะครับ
ครับผม ต้องผัดให้แห้ง
ครับ
ไว้ตอนจบนะครับ โอเคครับปู
นี่ครับเสร็จแล้วนะครับข้าวผัดปูนะครับ นี่
เรียบร้อยครับผม
ใส่ต้นหอมไปนะครับ
ครับผมใส่ต้นหอมก็จบ
นี่จบแล้วครับ น่ารับประทานมากครับผม
ว่าจะปิดคลิป
ร้านต้นน้ำหมี่กระเฉดข้าวผัดปูนะคะผ่านมาตลาดมั่นคงมหาชัยเชิญแวะทานนะคะร้านเปิดบ่ายโมงถึงสองทุ่มนะคะราคาเบาๆค่ะสามสิบบาทห้าสิบบาทเชิญแวะชิมได้นะคะ
ครับ ครับผม ครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับผมวันนี้ครับครับครับ
อันไหนดีคะ